ตอนนี้ค่ะมีข่าวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง จะบอกเพื่อนๆว่าสงสัยข้างบ้านเนี่ยเขาจะเกรงกลัวกันมากเลย ว่ากันว่าตอนนี้ค่ะกัมพูชาได้มีการตรวจความพร้อมของระบบจรวดต่อสู้อากาศยาน โดยทางด้านโซเชียลของกัมพูชา ตอนนี้ได้มีการเผยแพร่ภาพการตรวจความพร้อมของหน่วยกองบัญชาการองครักษ์ หรือที่เขาใช้ตัวย่อว่า บี เอช โอ ที่จะทำการฝึกกับจรวดต่อสู้อากาศยาน คิว ดับเบิลยู สาม โดยระบบล่าสุดของ คิว ดับเบิลยู สาม ค่ะ ว่ากันว่าเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่ายิงที่เป็นแบบพิสัยใกล้โดยผลิตในประเทศจีน และเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานที่พัฒนามาจากระบบ เก้า เค สามแปด อีกล่าหนึ่งของรัสเซีย โดยจะใช้การนำวิถีแบบ Semi-Active Radar Homing และมีพิสัยทำการอยู่ที่ ห้า กิโลเมตร โดยมีการเผยแพร่ภาพนะคะ ว่าจะมีการทำงานร่วมกับระบบค้นหาเป้าหมายแบบ ที เอช ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ระบบเรดาร์ตรวจจับ แล้วก็จะมีการติดตามเป้าหมายที่ติดตั้งบนรถหุ้มเกราะสำหรับปฏิบัติการในภูมิประเทศ โดยเรดาร์จะมีพิสัยการตรวจจับอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งก็ได้มีการวิเคราะห์กันค่ะ ว่าหลังจากมีการเปิดตัววีรบุรุษนักรบกล้าของกองทัพเขมรที่สร้างวีรกรรมด้วยการชี้หน้าทหารไทยบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือน และหลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นคลิปไวรัลในสื่อโซเชียล โดยกองทัพกัมพูชา ตอนนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยให้สื่อโซเชียลได้เห็นค่ะ แถมยังมีการนำเสนอความพร้อมของระบบอากาศยานที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน พร้อมกับระบบ คิว ดับเบิลยู สาม Vanguard ที่ได้ทำงานควบคู่กับเรดาร์ติดตามเป้าหมาย ที่ถือว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ที่ตอนนี้กองทัพคแมร์ได้มีใช้ในปัจจุบัน โดยบางคนนะคะก็มาวิเคราะห์บอกว่าหากปมความขัดแย้งระหว่างไทยและแคมโบได้ขยายผลจนเลยเถิด และอาจจะมีการใช้กำลังทางอากาศ ฝ่ายไทยที่มีความเหนือกว่า คิดว่าเครื่องบินของไทยนั้นจะสามารถป้องกันตัวเองจากระบบต่อสู้อากาศยานของแคมโบได้หรือไม่ ซึ่งมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าโอ้โหตอนนี้เหมือนกับว่าต้องการที่จะโชว์ศักยภาพจังเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าพี่จีนน่ะเขามาช่วยเหลือกันแล้วนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมือนกับว่าทางของไทยเนี่ยน่าจะมี เอ จี เอ็ม แปดแปด หรือไม่ก็ เอช เอ อาร์ เอ็ม บ้างละล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอันนี้คือสงสัยมาสักพักละ เหมือนกับว่าทางโซนเหนือแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เขาพระวิหาร ตอนนี้ตกลงนี้เป็นของฝั่งอะไรกันแน่ แล้วทำไมประเทศไทยถึงจะต้องมีปัญหาด้วยตลอด บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตอนนี้ในความคิดเห็นส่วนตัว คิดว่าความตึงเครียดทั้งโลกเนี่ยมีอยู่ค่อนข้างสูงนะ หลายๆประเทศก็มีปัญหาเหมือนกัน ส่วนไทยพยายามจะวางตัวเป็นกลาง แล้วก็พยายามที่จะลอยลำ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถวางตัวเป็นกลางได้นานแค่ไหน บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าถ้าพวกเขากล้าหาญแบบนี้นายทุนไม่ต้องไปพึ่งพาแรงงานของพวกเขาหรอกเลิกใจดีปิดด่านแล้วก็ส่งกลับประเทศไปเลยดีกว่าบางคนค่ะบอกว่าเนี่ยขอทานเขมรนะมาอยู่เมืองไทยเพียบเลยจัดการพวกนั้นไปเลยดีกว่ามะไม่ต้องมารอหรอกเรื่องอย่างอื่นเนี่ยดูปัญหาที่ง่ายๆก่อนประเทศไทยเราควรจะดำเนินการให้เด็ดขาดสักทีแล้วก็ล่าสุดค่ะได้มีการเปิดเผยจากเพจดังบอกว่าสอชัยบุญท่านเป็นทหารที่อยู่ในคลิปเลยนะคะที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ที่กำลังปะทะคารมกับทหารกัมพูชาที่ได้ขึ้นมาบริเวณปราสาทตาเมือนธมโดยได้บอกค่ะว่าปกติเนี่ยสมัยก่อนคนกัมพูชาเขาจะไม่เข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยและการเดินทางจากฝั่งเขมรมาเนี่ยก็ยากลำบากมากๆแต่แปลกมากเลยหลังจากรัฐบาลฮุนเซนได้มีการปลุกเร้าความรักชาติและยังบอกอีกว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของคนเขมรหลังจากนั้นก็มีคนเขมรมากมายหลั่งไหลมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมไม่หยุดจนมาถึงการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ตามคลิปต่างๆที่ได้ปรากฏในสื่อโซเชียลนี่แหละและสุดท้ายก็ได้มีการพูดจากระทบกระทั่งกันโดยเจ้าหน้าที่ทหารไทยเนี่ยจะต้องดูแลพื้นที่ชายแดนเรื่อยมาจนกระทั่งมีเหตุการณ์ล่าสุดในสื่อโซเชียลและยังมีข่าวอีกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาสั่งให้ทหารไทยเนี่ยถอยกำลังออกจากปราสาทซึ่งเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อที่จะลดการกระทบกระทั่งแต่ว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันมีรายงานจากคนไทยที่ขึ้นไปเที่ยวบริเวณปราสาทตาเมือนธมพบว่ายังมีทหารไทยเนี่ยตรึงกำลังอยู่ครบไม่มีใครถอยลงมาแม้แต่ก้าวเดียวค่ะและบางคนที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้กล่าวด้วยว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ใช่บิดาเราจะฟังคำสั่งของแม่ทัพภาคที่สองเพียงคนเดียวเท่านั้นโดยในคลิปนี้นะมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะบางคนก็บอกว่าคนไทยเราจะเป็นกำลังใจและก็อยู่เคียงข้างแม่ทัพภาคที่สองและเหล่าทหารที่รักชาติรวมถึงน้องๆทหารที่ดูแลปราสาทบริเวณนั้นด้วยค่ะบางคอมเมนต์บอกว่ารู้ไหมว่ามีคำสาบานธงศักดิ์สิทธิ์ถ้าทำตามหน้าที่ให้เต็มที่ชาติเกียรติวินัยความกล้าหาญอดทนพิทักษ์ชายแดนด้วยความภาคภูมิใจนั่นน่ะจะส่งผลให้คุณเนี่ยเจริญต่อไปไม่หยุดยั้งเลยล่ะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าชอบจังเลยอย่าประโยคที่ทหารบอกว่าท่านไม่ใช่บิดาสมบัติของชาติจะต้องมาก่อนค่ะประชาชนคนทั้งชาติพร้อมใจกันลุกขึ้นสู้แต่แปลกจริงๆเลยทำไมนักการเมืองถึงกลายเป็นแบบนี้บางคอมเมนต์บอกว่าเราอะตามเรื่องเหตุการณ์บริเวณปราสาทตาเมือนธมมาตั้งนานแล้วนะขอบคุณทุกๆคนที่มาดูแลผืนแผ่นดินไทยและอยากจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปลอดภัยในทุกๆภารกิจบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าเกิดใครไม่รักชาติพวกเขาก็แสดงออกชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ปกป้องอะไรเลยที่ดินของประเทศไทย หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นดินของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จริงเนี่ยควรจะขับไล่ผู้ที่มาบุกรุกซะด้วยซ้ำ ทำไมคนไทยถึงใจดีขนาดนี้ แล้วจะถอยไปเพื่ออะไรบางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคือความคิดที่ควรจะปิดด่านสักทีตามแนวชายแดนที่ติดกับข้างบ้านเนี่ยเลิกสักทีเถอะพอจัดการข้างบ้านบริเวณชายแดนเรียบร้อยแล้วก็มาเอาพวกที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยออกไปด้วยนะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าทหารบกก็คือมีหน้าที่ดูแลพื้นที่ตามชายแดนไทยและประเทศข้างบ้านส่วนทางน้ำก็จะต้องดูแลตามพื้นที่ตามชายทะเลต่างประเทศไทยแล้วก็ข้างบ้านเนี่ยต้องดูหมดเลยนะตอนนี้ทหารไทยเราจะต้องเน้นรักษาผลประโยชน์ของชาติและอธิปไตยของชาติไว้ก่อนนี่แค่ปราสาทตาเมือนธมนะยังมีประเด็นเรื่องเกาะกูดอีกเยอะเหลือเกินกับข้างบ้านประเทศนี้บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ทุกๆคนจะต้องนำพาและสร้างความเข้มแข็งส่งใจให้กับทหารไทยบางคนนะคะก็บอกว่าแปลกจริงๆเลยทำไมยุคนี้ข้างบ้านถึงแบบว่าพยายามจะเอาทุกอย่างจากไทยไม่ว่าจะเป็นการเคลมพยายามลอกพยายามก๊อปปี้แล้วก็ตอนนี้มีประเด็นบริเวณชายแดนพื้นที่ทับซ้อนอะไรต่างๆนานาซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วก็ไม่จบสิ้นสักทีและล่าสุดนะคะก็ยังมีประเด็นที่คนไทยสร้างหนังไทยแหมเป็นหนังไทยแบบว่าน่าดูด้วยนะเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัยแต่อยู่ดีๆกลับเอาดาราเขมรมาร่วมแสดงนำนี่แหละมีบางคนนะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ต่างออกมาพูดกันว่าจะแบนหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่บางคนเขาบอกว่าให้ลองเปิดใจดูสิบางทีเนี่ยเขาอาจจะเอาเขมรมาแสดงเป็นตัวผู้ร้ายก็ได้แต่ก็มีคนบอกนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะแสดงเป็นตัวร้ายหรือตัวดีก็แล้วแต่เหอะคนไทยมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่จ้างคนไทยส่งเสริมการจ้างงานของคนไทยมากกว่าตอนนี้แค่แรงงานต่างด้าวพวกเขมรที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยก็เยอะแยะพออยู่แล้วนะยังจะไปจ้างคนเขมรมาอีกแล้วก็ดูสิในเรื่องเนี่ยมีการแต่งกายด้วยสบายเดี๋ยวก็หาว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับอีกไม่รู้เหมือนกันว่าคิดได้ยังไงแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าตอนนี้ประเด็นประเทศไทยกับข้างบ้านที่มีประเด็นเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยจะแก้ไขได้หรือเปล่าอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ